รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟค่ะ เนื้อผ้าตัวนี้จะมีน้ำหนักนะคะ พี่เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆเลยนะคะ เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดนะคะ งานนะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่และซิปนะรูดได้จริงนะคะ พี่ตรงนี้นะซิปรูดได้จริงนะลูกค้าแล้วก็แต่งมุกตุ้งติ้งแบบนี้นะคะ พี่แขนนะคะเป็นแบบนี้นะใส่สบายงานเป็นของสาวอวบนะ และรุ่นนี้เราทำมีกระเป๋าล้วงตรงนี้ให้ทั้งสองข้างใช้งานได้ งานตีเกตนะคะ พี่ข้างๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยเป็นงานตัวใหม่นะ ส่วนด้านหลังพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้านุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดและผ้าไม่ย้วยใส่คุ้มมากๆตัวนี้เป็นผ้าเทพเลย ผ้ายืดวูลเวฟนะ รุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะ พี่ 50 นิ้วความยาว 40 นิ้วนะ เป็นชุดเดรสค่ะ เป็น free size มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ เป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่รุ่นนี้พิเศษนะงานตัวใหม่เลยให้พี่แค่ 185 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 185 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พื้นเขาจะเป็นสีกรมนะคะ พี่และลายตรงนี้จะเป็นสีบานเย็น ตัวนี้ขอเรียกสีบานเย็นนะคะ พี่ให้แค่ 185 เท่านั้น และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะ ตัวนี้นะ ตรงนี้จะเป็นสีครีมนะคะ และพื้นจะเป็นสีกรมนะ ให้พี่แค่ 185 เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดรสงานสวยมากๆค่ะ พี่ตัวนี้นะใส่ยาวๆและคุ้มมากบอกเลยตัวนี้ต้องเก็บเลยให้พี่แค่ 185 เท่านั้นค่ะ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะคะ พี่ตัวนี้นะ และอีกหนึ่งสีค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พี่ให้แค่ 185 เท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆตัวนี้ งานคุ้มเลยค่ะ เก็บได้เก็บนะ ให้แค่ 185 เท่านั้นจ้า รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟค่ะ เนื้อผ้าตัวนี้จะมีน้ำหนักนะคะ พี่เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆเลยนะคะ เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดนะคะ งานนะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่และซิปนะรูดได้จริงนะคะ พี่ตรงนี้นะซิปรูดได้จริงนะลูกค้าแล้วก็แต่งมุกตุ้งติ้งแบบนี้นะคะ พี่แขนนะคะเป็นแบบนี้นะใส่สบายงานเป็นของสาวอวบนะ และรุ่นนี้เราทำมีกระเป๋าล้วงตรงนี้ให้ทั้งสองข้างใช้งานได้ งานตีเกตนะคะ พี่ข้างๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยเป็นงานตัวใหม่นะ ส่วนด้านหลังพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้านุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดและผ้าไม่ย้วยใส่คุ้มมากๆตัวเนี้ยเป็นผ้าเทพเลย ผ้ายืดวูลเวฟนะ รุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะ พี่ 50 นิ้วความยาว 40 นิ้วนะ เป็นชุดเดรสค่ะ เป็น free size มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ เป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่รุ่นนี้พิเศษนะงานตัวใหม่เลยให้พี่แค่ 185 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 185 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พื้นเขาจะเป็นสีกรมนะคะ พี่และลายตรงนี้จะเป็นสีบานเย็น ตัวนี้ขอเรียกสีบานเย็นนะคะ พี่ให้แค่ 185 เท่านั้น และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะ ตัวนี้นะ ตรงนี้จะเป็นสีครีมนะคะ และพื้นจะเป็นสีกรมนะ ให้พี่แค่ 185 เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดรสงานสวยมากๆค่ะ พี่ตัวนี้นะ ใส่ยาวๆและคุ้มมากบอกเลยตัวนี้ต้องเก็บเลยให้พี่แค่ 185 เท่านั้นค่ะ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะคะ พี่ตัวนี้นะ และอีกหนึ่งสีค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พี่ให้แค่ 185 เท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆตัวนี้ งานคุ้มเลยค่ะ เก็บได้เก็บนะ ให้แค่ 185 เท่านั้นจ้า